เลิศเลิศดอกสวย
สวัสดีครับ ผมฟ้าครับ
ผมเหลินครับ
ครับผมเบอร์ดี้ครับ
นี่ค่ะ
พบกับพวกเรา
BU Live
วันนี้พวกเรามาอยู่ในงาน Open House BU 2020 ค่ะ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องๆที่มาร่วมงานในงาน Open House ที่ Bangkok University ครับผม
ใช่แล้วฮะแล้วก็เราจะไม่ได้แค่สัมภาษณ์ครับ เราจะมาตามหา
Passion ของน้องๆกัน ลองอะไรแล้วตบมือสิ
แล้วทำไมเราถึงใส่ชุดนักเรียนกันเนี่ยครับ
เพราะเราอยากจะย้อนวัยเข้าสู่แบบช่วงแบบมัธยมปลายอะไรแบบ high school อะไรแบบนี้
อันนั้นแค่คุณป่ะครับ
ผมบังคับคุณมาด้วยครับ
โอ้ดูดิครับโอ้แค่กางเกงก็
เพื่อให้พวกเราเนี่ยเข้าธีมกับน้องๆน้องๆจะได้แบบรู้สึกเป็นกันเองอะไรแบบนี้ครับผม
แต่หน้าผมไม่เหมาะกับการใส่ชุดนักเรียนแล้วนะครับ
ก็ยังได้นะคุณยังดูแบบเด็กติ่มๆเลยอะ
ติมๆเลยเหรอฮะ
ก่อนอื่นวันนี้พี่มีของพิเศษค่ะเบอร์ดี้
อยากรู้เลยอ่ะแว่นตาเหรอ
แว่นตาตามหาน้องๆที่มี passion ค่ะ
ไหนลองใส่ ยังไงบ้าง
โอ๊ยผู้ชายคนนั้นหล่อมากเลยค่ะ
เรามาหา passion นะคะ
ใช่ค่ะมาหา passion ในงาน Open House กันใช่
ไป
กันเลยดีกว่าค่ะ
เราจะไปเป็นคนปกติ
ใช่แล้ว
มันไม่ได้
ไปกันยังไงดีคะ
ลงลิฟต์
ลงลิฟต์ค่ะ
ไปชั้นไหนบอกมาเดี๋ยวกดให้
นรกเหรอคะ
เอาไปกันดีกว่าไป
ไปค่ะ
ไป
ไป
มาดูพวก งานว่ามีงานอะไรบ้างประมาณนี้
มาเป็นเพื่อนน้อง
อันนี้ก็มาเป็นเพื่อนแล้ว
ใช่
เพื่อนคนที่สองเลย
เพราะว่าที่ BU ที่เนี่ยครับโอกาสในด้านการศึกษาต่อทางด้านนิเทศมันสูงครับ
ก็จะมาดูงานกิจกรรมคณะต่างๆครับที่สนใจ
เพราะว่าสนใจในคณะนิเทศอะค่ะมาดูสาขาต่างๆว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะเพราะว่าเห็นว่ามันเด่นเรื่องนิเทศอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยมาชอบด้านนี้
เพื่อมาศึกษาข้อมูลหาเกี่ยวกับ VR ครับสนใจอยู่แล้ว
ก็มาดูคณะทั่วไปค่ะดูให้เพื่อนดูเป็นแนวทาง
ก็คือน่าเรียนดีอะค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะมีอุปกรณ์ครบ
ก็มาดูบรรยากาศมหาลัยครับ
เหมือนพี่เขาไปแนะแนวที่โรงเรียนค่ะแล้วก็รู้สึกประทับใจที่เขาแบบมาแนะแนวนู่นนี่นั่นแบบก็เลยแบบลงเรียนไปเลย
ชอบเกี่ยวกับการจัดนิทรรศการอะไรพวกนี้ครับ
ส่วนตัวผมเป็นคนชอบเล่นเกมแล้วผมเห็นใน YouTube ครับว่าเขามีการแนะแนวเกี่ยวกับว่าสร้างเกมได้แล้วก็ถ้าเกิดสามารถเปลี่ยนจากผู้เล่นเป็นผู้สร้างได้ผมก็เลยอยากแบบลองมาสร้างเกมของตัวเองดูบ้างเนี่ย
เล่นกันบ่อยแล้วสร้างเองดีกว่าอะไรอย่างนี้
เพื่อนชวนครับ
อ๋อเพื่อนชวนมากันสองคน
อยากมาดูคณะที่ตัวเองอยากจะเรียนก่อนว่ามันเข้ากับที่ตัวเองหรือเปล่า
หนูอยากมาดูคณะนิเทศค่ะเพราะว่าอุปกรณ์เขาครบด้วย
หนูอยากมาดูคณะนิติศาสตร์ค่ะเพราะว่าหนูอยากรู้ว่า เวลาเขาพิพากษาเขาทำกันยังไง
อยากมาหาข้อมูลคณะต่างๆค่ะที่แบบอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่ได้รู้จริงๆว่าคณะนี้เรียนยังไงพี่ๆให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่ามหาลัยนี้มันมีคณะที่ตรงสายแบบน่าสนใจมากกว่าค่ะ ก็เลยอยากมาดูหลาย ๆ คณะไว้ก่อน
ของผมเป็น digital media ครับของสาขานิเทศครับ ส่วนตัวก็ชอบงานตัดต่อครับ แล้วว่าทำงานเกี่ยวกับพวกโปรดิวเซอร์เบื้องหลังมากกว่า
ศิลปะการแสดง
มาดูไว้ก่อนค่ะ
ดูไว้หลายคณะครับผมอย่างนิเทศก็เป็นวิชาการผลิตเนื้อหาสร้างสรรค์
เอ้ยนี่มันนี่จะบอกก่อนนะครับว่าถามถูกคนครับผมรู้ไหมครับว่าสาขานี้เป็นสาขาของใครบ้างครับผม
เนี่ยพี่
สองคนเนี่ยถ้าสมมติน้องมาก็เตรียมตัวทำรับน้อง
ก็ต้องนิเทศแล้วล่ะค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิล์มเหมือนกันครับ
ฟิล์มเหมือนกัน
มองไว้แค่นิเทศอย่างเดียว
นิเทศน้องก็นิเทศ
นิเทศครับ
สาขาละครับ
อีเวนต์ค่ะ
อีเวนต์เหมือนกัน
ภาพยนตร์ค่ะ
การแสดงค่ะ การแสดงค่ะ
ทำไมถึงไปภาพยนตร์คนเดียวไม่ไปกับเพื่อนเหรออยากเรียนฟิล์ม เป็นผู้กำกับก็คืออยากจะด่าสองคนนี้ใช่ไหมเวลาอยู่ในกอง
สาขาโรงแรมครับผม
อยากเรียนสาขาการโรงแรมที่นี่เลยใช่ไหมอ๋อ
อยากเข้านานาชาติจีนค่ะ
อยากเข้าภาพยนตร์ค่ะ เพราะว่าชอบค่ะ ชอบแบบชอบดูเบื้องหลังอะไรแบบนี้อยากเป็นเบื้องหลัง
ชอบภาษาจีนค่ะ เข้าเอกฟิล์มค่ะ ก็แบบว่ามีเคยทำหนังสั้นอยู่แล้วอะค่ะ
อีเวนต์ครับดูน่าสนุกแล้วมันเป็นสาขาใหม่
ของหนูจะเป็นจีนธุรกิจค่ะ
ภาพยนตร์ครับผมชอบพวกในการเบื้องหลังอยู่แล้วอ่ะในวงการบันเทิงผมชอบอยู่แล้วผมชอบที่แบบทำสื่อต่างๆ
ก็การโรงแรมค่ะ
หนูอยากเป็นเชฟแบบในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนูนิเทศค่ะ ชอบการทำงานเขามันไม่น่าเบื่อ
ก็นิติศาสตร์ที่มันเป็นแบบการของบ้านเมืองอะค่ะ แล้วแบบมันเป็นอาชีพที่มั่นคง
ชอบการแสดงค่ะ ก็อยากจะเรียนเอกการแสดงค่ะ
ครับชอบการแสดงเหมือนกันครับด้วยอยากเรียนเอกการแสดงครับผม
ชอบการแสดงครับอยากเรียนนิเทศครับผมชอบพวกดนตรีแล้วก็การแสดงเนี่ยครับพวกสร้างสรรค์
นานาชาติไหมอุตส่าห์มาดู
นิเทศค่ะ
นิเทศพี่ว่าอยู่นิเทศ
เอ้แล้วน้องนะครับ
ศิลปกรรมค่ะ
อุ้ยศิลปกรรมสายอาร์ต
ศิลปกรรม
อุ้ยศิลปกรรมคู่เลยแล้วอันนี้ก็เรียนนิเทศคนเดียว
ผมชอบคณะภาพยนตร์ครับมันแบบว่ามีการทำงานเป็นทีมครับมันดูอลังการดีครับ
ชอบนิเทศเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ชอบวิศวะค่ะ ชอบทุกคณะเลยค่ะ
บริหารธุรกิจค่ะ
บริหารกับนิเทศ
หนูอยากเรียนเศรษฐศาสตร์ค่ะ
แป๊บนึงนะบัดดี้พี่ขอใส่แว่นก่อนแป๊บนึงนะคะ
เต็มที่เต็มที่
แว่นตาตามหาน้องๆที่มี passion ค่ะ
อยากจะมองให้ชัดชัดจริงกว่านี้อีกหน่อย
โอ๊ยผู้ชายคนนั้นหล่อมากเลยค่ะ ว่าไงต่อมึง
ก็สนุกดีครับได้ความรู้เยอะแยะมากมาย
สนุกค่ะมันมีอะไรทำเยอะดี
รู้สึกแบบพี่ๆมาทำให้ดูเลยอะค่ะมาสอนน้องอะไรอย่างเงี้ย
มีความสุขครับสนุกดีได้เล่นเกมหลายๆเกมที่มีคนสร้างเอาไว้
ก็ได้ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็จะได้เข้าใจตัวเองว่าชอบสายนี้จริงๆหรือเปล่า
อ๋อก็ได้รู้ว่าอยากได้ทุนอะไรมากขึ้น จะได้เข้าตรงสาขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็สนุกค่ะ ตอนนี้ก็รอรอบบ่าย 3ค่ะที่พี่ๆบุฟเฟ่จะมาใช่
ค่ะ มาสะดวกแล้วก็มาใหญ่
พวกพี่ๆน่ารักค่ะ
ก็รู้สึกว่าสนุกดีค่ะกิจกรรมเยอะแล้วก็แบบได้รู้ว่าได้มาดูว่าตัวเองชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เหมือนว่าได้มาเปิดใหม่เลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าหนูไม่เคยมาก่อนนะคะ ก็ดูอลังดีค่ะ
รู้สึกว่ามีอะไรที่แบบว่าหลากหลายแล้วก็น่าค้นหามากๆเลยค่ะ
สนุกสนุกค่ะสนุกกว่าก็สนุกทุกๆปีค่ะ วันนี้ก็สนุกมากกว่าเดิมค่ะ ได้แบบเจอรุ่นพี่ที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
สนุกครับ เพราะว่าได้มาแบบรู้ตัวเองแบบอยากจะเข้าคณะอะไรอะครับผมครับได้มาแบบค้นหาตัวเองด้วยครับ
ใช่ค่ะมาตั้งแต่ม.4 ทุกปี
มีอะไรเป็นจุดสนใจถึงมาทุกปี
ก็อย่างแรกเลยนะคะก็ผู้ชายก็ดีค่ะ <laughs> แล้วก็บรรยากาศกิจกรรมต่างๆ ที่หนูรู้สึกว่ามันชอบหนูชอบค่ะชอบแบบได้ทำกับเขาได้ปฏิบัติจริง
ไม่ถูกอ่ะมันสนุกจริงๆนะทุกคน
ในส่วนของผมนะครับผมก็รู้สึกว่าได้หลายอย่างเลยครับทั้งความรู้ passion แล้วก็คนรู้จักที่เยอะขึ้นครับเพราะว่าเรามานี่เราก็คาดหวังประสบการณ์ด้วยอะไรด้วยเรามาเราก็ได้ความรู้จากพี่ๆทุกคนทุกคนให้ความรู้เราหมดเลย แต่ปีนี้เสียดายคนน้อยกว่าปีก่อนๆเพราะว่าโควิด -19 ก็ปีหน้ามากันเยอะๆนะครับ
ก็ขอเสริมเรื่องรุ่นพี่นะคะ คือรุ่นพี่น่ารักมากจริงๆค่ะ คือเหมือนว่าทุกคนพร้อมที่จะให้ความรู้กับเราจริงๆค่ะ แล้วก็แต่ละงานก็พร้อมให้ความรู้ทุกคนจริงๆค่ะ
ก็นิเทศ เอ้ยไม่ใช่ Open House Open House มกรุงเทพปีนี้นะคะ ก็คือแบบหนูเพิ่งมาปีแรกใช่ไหมแล้วคือแบบพี่ๆทุกคนอ่ะน่ารักมากแล้วคณะก็คือแบบพร้อมให้ความรู้แบบเต็มที่สุดๆเลยแบบ คือหนูไปวิวะมาใช่ไหมเขาเดินแจกขนมมาแบบน้องกินไหมน้องกินไหมแบบพี่น่ารักมากเลยค่ะ
ประทับใจพี่มากๆ
ประทับใจค่ะใจดีค่ะ
สนุกมากก็สนุกดีครับพี่ๆก็สอนอะไรปฏิบัตินี่ครับ
เพราะว่าพี่ๆทุกคนดีใช่ไหมคะพี่ดีไหมคะ
ดีครับยิ่งดี
ว่า อีดอกไม่ได้แล้วลืมเลยอ่ะบ้าจริง สุดท้ายนะคะ เราก็มีช่วงเปิดวาร์ปค่ะนะคะสะดวกเปิดวาร์ปให้กับพวกพี่ไหมคะ ให้กับคนที่ติดตามเพจ BU Life ที่มีผู้ติดตามถึง10,000 คนได้ follow IG กันหน่อยนะคะ
ก็ IG นะคะ MAY MALAWON WG ค่ะ
IG นะครับ TAE_NATTHAPAT ครับผม
T เหรอ
เต้ณัฐพัฒน์
อ๋อเดี๋ยวพี่ไป follow คนแรกอ่ะ
หนูไม่ follow หรอก
เอา follow เหมือนกัน
อ๋อ
IG underscore นะคะ narawitharai แล้วก็ underscore ค่ะ
ชื่อ paresir_ ค่ะ
ซูนีโอ๊ตครับซูนีแล้วก็จุดแล้วก็โอ๊ตครับ
JOHN ครับแล้วก็ underscore 2ขีดครับแล้วก็ BYL ครับ
ชัยลำพาค่ะ CHAIRUMPA ค่ะ
ยก WW underscore ค่ะ YOKEWW underscore ค่ะ
ชินจู04ค่ะ CHINJU แล้วก็ underscore 004ค่ะ
ครับผมณจันการนะครับ underscore NXCHANKUN นะครับ
ตรงนี้แล้วกันครับ N underscore X underscore T underscore O ครับ
ก็ IG FILMPRT_ ค่ะ LISFERNN ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ถ้าน่ารักไป follow กันค่ะนะคะ follow พี่ด้วยก็ได้ค่ะ
ก่อนปิดท้ายมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็เชิญชวนทุกคนนะคะมา Open House ปีหน้ามาหาข้อมูลคณะในฝันของตัวเองกันค่ะ
ฝากเพจ BU Life ให้หน่อยครับผม
แล้วก็ติดตามเพจ BU Life ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะครับเรา
ครับผม
เจอคนที่เราจะสัมภาษณ์แล้วครับผม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
คนนี้เป็นเขามาแบบนิ่งมากเขาเป็นคนที่นิ่งมากครับผม
ไปเราไปสัมภาษณ์ดีกว่า
ครับผมเชิญครับคุณชื่ออะไรครับผม
แล้วอยากเรียนคณะไหนครับผม
จริงๆเขาเขินกล้องก็เลยแบบไม่กล้าพูดอะไรใช่ไหมครับ
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรฮะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเขามีเสียงด้วยนะครับคนนี้
คนนี้มีเสียงด้วย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวินนี่ค่ะ
คุณวินนี่เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อสบายดีค่ะวันนี้มา Open House มองเทพสนุกมากเลย
แล้วอยากไปสาขาไหนมากที่สุดครับผม
ที่เป็นสาขาก็สาขาศิลปกรรมเนี่ยค่ะอย่างนี้เอาแบบนี้ให้สีใช่
แต่คุณดูลุกเป็นแบบนางแบบมากเลยครับ สวยพอจะมีคำคมอะไรที่แบบกระชากใจกระตุกจิตไหมครับ
เฮ้ยเขาขำอ่ะเขาขำด้วย
ก็สวยอ่ะ
ขอบคุณครับคุณวินนี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาแล้วคุณเป็นใคร
ครับผม
คุณเป็นใคร
อ๋อเป็นแม่บ้านโทษนะคะ
เบอร์โทรเอาเบอร์ไหนดีครับ
เบอร์ที่ใช้พี่โทรไปหาค่ะ
เบอร์รองเท้า
อ๋อ